Digital Asset หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลกลายเป็นสินทรัพย์ด้านการลงทุนที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมากทีเดียว ในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัว Bitcoin อี ที เอฟ ปลุกกระแสเปิดประตูเชื่อมโลกการลงทุน ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่เปิดการเข้าถึงในวงกว้างมากขึ้น แล้วก็จุดกระแสให้กับสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ ที่กำลังพยายามเสนอวิธี disrupt ทั้งธุรกิจการเงิน ตลาดทุน แล้วก็อีกหลายอุตสาหกรรม ในเศรษฐกิจดิจิทัลแห่งอนาคตค่ะแต่ประเด็นหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงหรือไม่ก็อาจจะลืมไปแล้วนะคะก็คือทำไมนักลงทุนทั่วโลกรวมถึงสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น BlackRock เอช เอส บี ซี Bank of America เจ พี Morgan PIMCO รวมถึง Elon Musk ถึงให้ความสนใจที่จะลงทุนใน Digital Asset หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัล นอกจากนี้บริษัทการเงินแล้วก็ธนาคารขนาดใหญ่ของไทยก็กำลังตื่นตัวและให้ความสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ด้วยค่ะวันนี้นะคะเราจึงอยากจะชวนให้ทุกคนคิดดูนะคะว่าบทบาทที่แท้จริงของสินทรัพย์นี้ที่มีต่อเศรษฐกิจตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนนั้นคืออะไรกันแน่ อยากให้คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะคะว่าถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยการโอนเงิน การยืมเงินไม่จำเป็นต้องทำผ่านธนาคารพาณิชย์เพียงอย่างเดียว ประชาชนกลุ่มเดิมนะคะที่อาจจะเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินของสถาบันการเงินดั้งเดิม ก็จะสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายขึ้น เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองค่ะ ส่วนการระดมทุนเพื่อทำธุรกิจหรือว่าซื้อขายหลักทรัพย์ก็จะสามารถทำได้อย่างไร้พรมแดนด้วยนะคะ ไม่ต้องไปผ่านโบรกเกอร์ จะซื้อจะขายจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะ เกิดเป็นตลาดแลกเปลี่ยนทุนที่มีขนาดมหาศาล และยังเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้หลากหลายมากขึ้นด้วย และนี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆเองนะคะของโลกในอนาคตที่จะสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง จะทำให้เกิดระบบการเงินโลกใหม่ที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ดียิ่งขึ้นค่ะหนึ่งในตัวอย่างการเพิ่มประสิทธิภาพถ้าจะเล่าให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ อย่างเช่น ในการชำระเงินค่ะ การทำธุรกรรมข้ามพรมแดนจะง่ายมากขึ้นเลย แล้วก็ต้นทุนต่ำลงด้วยนะคะ เพราะว่ามีการตัดตัวกลางที่ไม่จำเป็นออกไป รวมถึงลดงานเอกสารลงด้วย Juniper Research นะคะ ประมาณการไว้ค่ะว่าระบบชำระเงินข้ามพรมแดนด้วยบล็อกเชนเนี่ยจะมีมูลค่าคิดเป็นร้อยละสิบเอ็ด ของระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วก็จะเติบโตจนมีมูลค่ามากถึง ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบเอ็ด ส่วนการเข้าถึงนั้นก็จะเปิดกว้างมากขึ้นอย่างมากทีเดียวค่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะคะสำหรับตลาดทุนที่ไร้พรมแดน เพราะว่าการซื้อขายหลักทรัพย์ก็จะเชื่อมต่อกันทั้งโลกเลยค่ะโดยขอยกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เรียกว่า tokenization หรือว่าการแปลงสินทรัพย์ในโลกจริง หรือ real world asset นี่แหละ ให้อยู่ในรูปแบบเหรียญผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน ถ้าพูดได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่นการ tokenize อสังหาริมทรัพย์ค่ะ ที่โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าจะต้องเปลี่ยนมือเนี่ยจะต้องไปทำการโอนใหม่ แต่ว่าถ้าโลก tokenization ไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องนี้อีกต่อไปนะคะ ผู้ลงทุนก็สามารถเข้าถึงสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงแต่ว่าสภาพคล่องต่ำได้ ส่วนผู้ระดมทุนเองค่ะ ก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆได้อีกด้วยนอกจากนี้นะคะ การ Tokenize ยังนับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่นักลงทุนเนี่ยสามารถมีกับบริษัทที่ตัวเองลงทุนได้ด้วยค่ะ ผ่านการใช้งานเหรียญในกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าฉากหน้าหรือว่าภาพจำที่เราคุ้นกันของสินทรัพย์ดิจิทัล นั่นคือการเก็งกำไร ราคาที่ผันผวนนั้นไม่ใช่สาระสำคัญที่จะพูดถึงในคลิปนี้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโฉมหน้าของโลกอนาคตที่จะเปลี่ยนไปถ้าสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นเกิดขึ้นจริง ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ โดยปัจจุบันนี้ค่ะ สถาบันการเงินแล้วก็การลงทุนแบบดั้งเดิมเนี่ยเริ่มเข้ามารับรองการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะคะ โดยเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดพลิกผันของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือการที่สำนักงานกลต.สหรัฐหรือว่า ยู เอส Securities and Exchange Commission ได้อนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ค่ะ เหตุการณ์นี้เองนะคะเป็นการตอกย้ำค่ะว่าตัวสินทรัพย์ดิจิทัลได้รับการยอมรับในระดับโลกจากนักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่และหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศมหาอำนาจ และยังเป็นการเปิดประตูให้นักลงทุนสถาบันที่มีเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะจะทำให้นักลงทุนดั้งเดิมเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนี้มากขึ้น และยังเพิ่มมูลค่าเม็ดเงินที่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างมหาศาลอีกด้วยโดยหนึ่งตัวอย่างของเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาก็คือกองทุนจากทาง BlackRock นะคะที่ชื่อว่า iShares Bitcoin Trust หรือว่า ไอ บี ไอ ที ไอ บิท นั่นเองค่ะ เป็นเจ้าแรกเลยนะคะที่มียอดเงินลงทุนภายใต้การดูแลกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์หลังจากการเปิดตัวฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วก็เห็นแนวโน้มและโอกาสที่มากมายของสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะคะ แต่คำถามสำคัญก็คือประเทศไทยเองเนี่ยแหละค่ะ เราจะอยู่ตรงไหนแล้วก็สามารถคว้าโอกาสจากสิ่งนี้ได้อย่างไร รายงานของศูนย์วิจัยกรุงศรีนะคะ ที่ระบุว่าผู้ถือคริปโตเคอเรนซีของไทยเนี่ยคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ของโลก จริงๆแล้วตัวเลขนี้ต้องบอกว่าไม่เยอะเอาซะเลยนะคะ แต่ด้วยสัดส่วนของประชากรทั้งโลกก็พบว่าค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ คิดเป็นอันดับที่ สิบ ของโลกและการจัดทำ Global Crypto Adoption Index ของทาง Chain Analysis นะคะ ก็พบว่าไทยเนี่ยได้อันดับ สิบ เช่นเดียวกันค่ะการไปอยู่อันดับท็อป สิบ ของโลกได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าหน้าตาการซื้อขายเหรียญคริปโตไม่ได้เข้าใจได้ง่ายเลยนะคะ แต่ที่น่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็น่าสนใจค่ะว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเนี่ยถึงสนใจคริปโตเคอเรนซีมากขนาดนี้ เรื่องนี้นะคะสถาบันอนาคตไทยศึกษาค่ะเคยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือว่า ซี เอ็ม ดี เอฟ นะคะในการทำวิจัยโครงการตลาดทุนของทุกคน หัวข้อคือการพัฒนาตลาดทุนที่เข้าถึงได้ และพบนะคะว่าคนไทยจำนวนมากที่เห็นว่าการลงทุนในรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะแล้วก็การลงทุนในหุ้นของบริษัทจดทะเบียนในตลาดก็มีแต่ธุรกิจดั้งเดิม อย่างเช่นพลังงาน ธนาคารท่องเที่ยวค้าปลีกพูดง่ายๆคือคนไทยเนี่ยเห็นนะคะว่าตลาดหลักทรัพย์ไทยไม่น่าสนใจ ทั้งในแง่ของผลตอบแทนแล้วก็ความโปร่งใสค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยตอบโจทย์กว่าทั้งหมดเลยค่ะจึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมคนไทยถึงถือครองเหรียญคริปโตถึงติด สิบ อันดับแรกของโลก แต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าการที่คนไทยหรือว่ารายย่อยเข้าไปถือครองเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าคนไทยจะเข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเสมอไปค่ะเพราะความรู้ความเข้าใจของนักลงทุนไทยอยู่ระดับที่ปานกลางเท่านั้นเองนะคะยังเข้าใจเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลผิดๆอยู่มากทีเดียวนะคะถ้าใครเคยซื้อกองทุนรวมก็น่าจะคุ้นเคยกับการทำแบบประเมินความเสี่ยงการรองรับความเสี่ยงเพื่อสำรวจตัวเองก่อนนะคะว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนจะได้สามารถเลือกกองทุนรวมได้อย่างเหมาะสมกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้แต่หากไปดูผลสำรวจโดยสถาบันอนาคตไทยศึกษาในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมากลับพบความไม่สอดคล้องกันค่ะระหว่างความเสี่ยงที่รับได้กับพฤติกรรมการลงทุนจริงนะคะซึ่งประมาณร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม ของกลุ่มที่บอกว่าไม่สามารถรับความเสี่ยงได้เลยเงินลงทุนหลักของเขาต้องปลอดภัยและร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ของกลุ่มที่รับความเสี่ยงได้นิดหน่อยความสามารถในการรับการขาดทุนก็ได้เล็กน้อยนะคะเพื่อกำไรบางส่วนหรือว่า minimal risk ได้กลับเป็นผู้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะคนกลุ่มที่มองว่าตัวเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้สูงที่สุดเลยก็มีถึงประมาณร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า นะคะที่บอกว่าไม่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งสถาบันอนาคตไทยศึกษาทำการเก็บแบบสอบถามกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามพันสิบสาม คนค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักลงทุนที่ไม่เคยลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเป็นนักลงทุนที่กำลังลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือนักลงทุนที่เคยลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ไม่ใช่ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา สองร้อยสามสิบเอ็ด คนแล้วก็พบข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่ายังมีคำถามที่เกินกว่าครึ่งยังตอบผิดหรือว่าไม่ทราบในประเด็นนั้นด้วยนะคะอย่างเช่นการเข้าใจผิดค่ะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยได้รับการค้ำประกันโดยรัฐบาลซึ่งจริงๆไม่มีการค้ำประกันจากรัฐบาลนะคะหรือแม้แต่เกินกว่าครึ่งหนึ่งก็ยังคงเข้าใจผิดนะคะว่า เอ็น เอฟ ที Stable Coin Utility Token Investment Token แล้วก็ ซี บี ดี ซี ไม่ใช่สินทรัพย์ดิจิทัลตามกฎหมาย หรือในประเด็นสำคัญที่ว่ายังมีนักลงทุนแค่ประมาณร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า เท่านั้นค่ะ ที่รู้ว่าสำนักงานกลต.เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลยังไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ที่น่าตกใจกว่าก็คือในบรรดานักลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีผู้ลงทุนหลายคนค่ะ ที่มีแหล่งที่มาเงินทุนมาจากการกู้ยืมนะคะ โดยจากผู้ลงทุนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเนี่ยพบว่ามีคนกู้จากแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตหรือว่าบริษัทคริปโตอื่นๆเนี่ยกว่าร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด แล้วก็ไปกู้เงินผ่านวงเงินสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน หรือสินเชื่อส่วนบุคคลกว่าร้อยละ สิบห้าจุดหก ซึ่งอันตรายมากนะคะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้หากไม่มีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์อย่างถ่องแท้และอย่าลืมนะคะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนี้ดอกเบี้ยสูงมากค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือภูมิภาคเอเชียค่ะ ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีความตื่นตัวมากทีเดียว โดยเฉพาะสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะคะ ต่างพัฒนานโยบายใหม่ๆมา แล้วก็ริเริ่มโครงการนำร่องเพื่อดึงตัวผู้พัฒนาแล้วก็นักลงทุน ซึ่งบริษัทในไทยเองหลายเจ้าก็ได้รับเชิญไปให้ดูงานกันมากมายทีเดียวนะคะและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือมีธุรกิจของไทยบางเจ้าค่ะเขาตัดสินใจนะคะว่าไปจัดตั้งบริษัทที่สิงคโปร์แทนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ด้วยกระบวนการทำธุรกิจที่ง่ายแล้วก็เอื้ออำนวยกว่า ซึ่งก็ทำให้เม็ดเงินนั้นหมุนไปตลาดต่างประเทศมากกว่าที่อยู่ในบ้านเรา จึงเห็นเลยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยไม่พัฒนาความสามารถในการแข่งขันนี้ นอกเหนือจากเราจะไม่สามารถดึงนักลงทุนแล้วก็ผู้พัฒนาต่างชาติเข้ามาในบ้านเราได้เราอาจจะยังสูญเสียโอกาสนี้ออกไปจากนักลงทุนไทยที่ข้ามไปลงทุนต่างประเทศอีกด้วยละค่ะ แต่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าคิดว่าเราหมดหวังนะคะ ไทยเรายังมีโอกาสอีกมากทีเดียวด้วยหลายๆปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างมากนะคะ มีคนทำ DeFi มีคนทำ Oracle ในประเทศส่วนในฝั่งของนักลงทุนเองนะคะ ทั้งรายย่อยแล้วก็รายใหญ่เนี่ยต่างให้ความสนใจต่อตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล โดยมี สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นผู้ไม่เคยลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆมาก่อนเลยด้วยค่ะดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องตื่นตัวกับสินทรัพย์ดิจิทัลให้มากกว่านี้นะคะ เริ่มจากการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักลงทุนรายย่อยก่อน โดยเฉพาะนักลงทุนในไทยที่แม้จะมีความสนใจแต่ว่ายังเข้าใจผิดๆอยู่มากทีเดียวฟังมาถึงตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่านักลงทุนไทยไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือว่ารายใหญ่ไม่มีใครปฏิเสธการมาของสินทรัพย์ดิจิทัลเลยนะคะ แต่ยังมีช่องว่างค่ะที่เราต้องแก้ไขก็คือความรู้ความเข้าใจของนักลงทุนรายย่อยขณะเดียวกันก็ต้องมีการปรับตัวของสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ โดยสถาบันดั้งเดิมของไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับตัว ไม่เช่นนั้นนะคะ ในวันที่สินทรัพย์ดิจิทัลเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ คนไทยก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์อะไร เงินลงทุนก็อาจจะไหลออกไปนอกประเทศ และนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องตื่นตัวแล้วก็เริ่มปรับตั้งแต่วันนี้ รู้ว่ามันทำงานอย่างไร รู้ว่าโอกาสอยู่ตรงไหน แล้วก็รู้ด้วยนะคะว่าความเสี่ยงคืออะไร ซึ่งเราจะมานำเสนอในตอนต่อต่อไปของซีรีส์นี้ค่ะ รอติดตามกันได้ค่ะ